สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนักบุญเดือดหลังเจ้าอาวาสโพสต์ไม่พอใจได้เงินกฐินไม่ถึงล้านแถมเอาคืนให้ กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตในโลกโซเชียลเมื่อมีประชาชนได้โพสต์ภาพและข้อความว่านำเงินไปถวายเจ้าอาวาสวัดจากผู้มีจิตศรัทธาในการร่วมกันอนุโมทนาทำบุญทอดกฐินจำนวนกว่า แปดแสน บาทแต่เจ้าอาวาสวัดไม่พอใจจากเงินที่มาร่วมทำบุญไม่ถึงหนึ่งล้านบาทเรียกประธานกฐินให้มารับเงินคืนไปโดยไม่สนใจญาติโยมที่ตั้งใจทำบุญส่งผลให้การทำบุญในครั้งนี้กลับกลายเป็นความทุกข์หลายคนอัดอั้นตันใจต่างวิพากษ์วิจารณ์ถึงเหตุการณ์ดังกล่าวจนกลายเป็นแรงกระเพื่อมถึงความเสื่อมศรัทธาในพระพุทธศาสนาวันที่สองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวได้เห็นคลิปและภาพในโลกโซเชียลที่มีประชาชนไม่พอใจเจ้าอาวาสวัดดงสวองตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีที่นำเงินกฐินสามัคคีคืนประธานเนื่องจากไม่พอใจที่ยอดกฐินน้อยกว่าที่คาดหวังทำให้พุทธศาสนิกชนคนนักบุญทั้งหลายต่างงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบรรยากาศที่มีประชาชนต่างเดือดดาลกับเหตุการณ์ดังกล่าวทั้งจังหวัดต่างด่าทอด้วยคำหยาบคายและถึงขั้นจะรวมตัวกันขับไล่ให้เจ้าอาวาสออกจากพื้นที่ที่สร้างความหดหู่หม่นหมองกับพุทธศาสนาเพราะพระเห็นเงินสำคัญกว่าบุญผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปพบกับคุณสุรินทร์บุญเสริมอายุ หกสิบ ปี สมาชิกสภาเทศบาลตำบลเขาสามยอดและเป็นประธานในการทอดกฐินในครั้งนี้ที่บ้านพักพร้อมครอบครัวและผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ซึ่งพี่สุรินทร์เล่าว่าตนเองครอบครัวเพื่อนๆและผู้มีจิตศรัทธาได้นำเงินจากการร่วมทำบุญจำนวน สามแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด บาทไปถวายเจ้าอาวาสวัดดงสวองซึ่งตนเองครอบครัวจะทำบุญที่วัดนี้มาตั้งแต่จำความได้จนวัดเจริญรุ่งเรืองสวยงดงามเป็นที่เชิดหน้าชูตาของจังหวัดเมื่อรวมกับเงินที่นักบุญได้ร่วมกันในปีนี้ก็ประมาณ แปดแสน บาทเศษต่างอิ่มบุญกันทั่วหน้าถึงแม้ปีนี้จะน้อยกว่าทุกปีเนื่องจากเศรษฐกิจและเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งก็คิดว่าไม่มีเหตุการณ์อะไรจนมาเห็นว่าเจ้าอาวาสได้โพสต์ข้อความลงในรายข้อความว่าปีนี้โยมถามว่าได้กี่ร้านเห็นคนเยอะมากบอกไม่ถึงร้านเขาอาจมาดูความสะอาดเป็นระเบียบของวัดเลยลืมทำบุญเหนื่อยเตรียมงานเป็นเดือนเพื่อให้ญาติโยมเห็นจะได้ช่วยบริจาคไม่หายเหนื่อยกับสิ่งที่ทุ่มเทตั้งใจดีดีใจเห็นคนเยอะมากแต่ท้อใจกับยอดที่ได้ซึ่งคุณสุรินทร์เล่าต่ออีกว่าไม่เพียงเท่านี้ท่านยังโพสต์ว่าเราเอาผ้าไตรจีวรจากวัดไปบอกบุญและเอาเงินจากผ้าไตรจีวรมารวมกับยอดกฐินซึ่งสร้างความอัดอั้นตันใจจนบอกไม่ถูกเราคนชอบทำบุญแต่กลับมาถูกข้อกล่าวหาอมเงินจนครอบครัวรับไม่ได้จึงได้ติดต่อกับท่านขอพบเพื่อเจรจาท่านกลับตัดบทขอคืนเงินให้โดยไม่สนใจคำคัดค้านของใคร สร้างความไม่พอใจและความเคลือบแคลงใจว่าทำไมถึงไม่รับเงินทำบุญซึ่งหลังจากนั้นคุณสุรินทร์พร้อมครอบครัวและนักบุญทั้งหมดได้เดินทางไปมอบเงินให้กับวัดจำนวนสามวัดวัดละ หนึ่งแสน บาทและสำนักสงฆ์อีกหนึ่งแห่งจำนวน ห้าหมื่น บาทเศษตามเจตนารมณ์ของนักบุญเวลา สิบหกนาฬิกาผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังวัดดงสวองเพื่อขอพบกับพระอธิการวราวุฒิชินวโรเจ้าอาวาสเพื่อสอบถามถึงเรื่องดังกล่าวซึ่งท่านได้แสดงสีหน้าสลดพร้อมทั้งกล่าวคำขอโทษกับเหตุการณ์ทั้งหมดรวมถึงประธานกฐินและนักบุญทุกท่านโดยกล่าวเพียงสั้นๆว่าเป็นความเข้าใจผิดสื่อสารผิดพลาดซึ่งไม่คิดว่ามันจะบานปลายลุกลามไปจนทั่วโดยมีพระผู้ใหญ่หลายท่านได้กล่าวตำหนิถึงเรื่องดังกล่าวแล้วที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับวัดที่กำลังพัฒนาเช่นนี้ขอยอมรับผิดทุกเรื่องแม้แต่เรื่องเงินก็จะขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวจะหาเงินมาทดแทนส่วนที่ขาดหายไปในการทอดกฐินในครั้งนี้จนครบเวลา สิบหกนาฬิกาผู้สื่อข่าวได้เข้ากราบนมัสการพระครูสิริจริยาภรณ์เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรีผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดเสาธงทองพร้อมคณะสงฆ์ซึ่งเดินทางมายังวัดดงสวองเพื่อทำการสอบสวนถึงเหตุการณ์ดังกล่าวซึ่งเจ้าคณะอำเภอได้กล่าวว่าในเบื้องต้นได้ตรวจสอบแล้วในโซเชียลและพยานบุคคลรวมถึงพระอธิการวราวุธเจ้าอาวาสวัดดงสวองแล้วสรุปคือมีมูลเหตุความจริงซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เพราะว่าพระวราวุธเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านตั้งแต่มารักษาการเจ้าอาวาสกว่าสี่ปีสร้างแต่คุณงามความดีสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับวัดแห่งนี้ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวได้สอบถามถึงที่มาว่าทำไมจึงกระทำเช่นนี้ทุกอย่างผิดกฎระเบียบของสงฆ์ทั้งสิ้นสร้างความมัวหมองเสื่อมศรัทธาให้กับพุทธศาสนาคนนักบุญที่ตั้งใจด้วยจิตอันบริสุทธิ์แต่ท่านมาทำให้ภาพลักษณ์เสียหายภายในพริบตาคุณงามความดีที่สั่งสมมาหมดสิ้นกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งโยมสุรินทร์สทเขาสามยอดที่ตนเองรู้จักมักคุ้นเนื่องจากเป็นนักบุญตัวจริงทั้งนี้ตนเองได้รับมอบหมายจากเจ้าคณะจังหวัดให้รุดสอบสวนหาข้อเท็จจริงในเบื้องต้นได้กล่าวตักเตือนหรืออาจจะให้หยุดรักษาการเจ้าอาวาสไว้จนกว่าจะสอบสวนเสร็จสิ้นและอาตมาขออวยให้กับพุทธศาสนิกชนชาวพุทธทั้งหลายขอให้ทุกท่านสร้างคุณงามความดีต่อไปดำรงความเป็นศาสนาพุทธให้จำรงอยู่กับคนไทยสืบไป ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ